งามคัก เห็ดไคเขียว เห็ดแม่เล็กตัวนี้ เข้ามาบ่าย 2 เพิ่นยังถ่าอยู่พี่น้อง ดอกงามๆ หอมๆ ดอกนี้จ้า งามๆ เลย ไคเขียวกับพ้อเรื่อยพี่น้อง ออกห่างๆ อันนี้เพิ่นออกเป็นเงาเลยตัวนี้พี่น้อง สวัสดีจ้า FC พี่น้องที่รักทุกทุกท่าน FC ใหม่ FC เก่าทั้งในและต่างประเทศ วันนี้แม่เล็กพามาเลาะโคกเลาะป่าคือเก่าแล้วจ้า ไป ไปลุ้นไปชมนำกันว่าแม่เล็กสิหมานบ่จ้า ประจำการอยู่หม่องเก่าเด้อจ้า อบต. สร้างถ่อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ป่าใกล้บ้านจ้า ไปเลยจ้า ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง จูมเห็ดไคเขียวเดินเดี่ยวเด้อจ้า มื้อนี้มาคนเดียว หลังจากหายไป 1 วันพี่น้อง มื้อนี้เข้าป่ามาบ่าย 2 เด้อจ้ะ มา ย่างเป็นหมู่แม่เล็กนี่เด้อ ย่างผู้เดียวมันเหงา เอา FC พี่น้องเด้อเป็นหมู่มื้อนี้ จักป่นจักแกงก็เอาดอกพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ใหญ่ เห็ดปวกดอกเดียว น่าสิมีหมู่เนาะพี่น้อง ดอกกำลังงามเลย ปวกไก่น้อย ดอกเพิ่นใหญ่ ไปอ่อมใส่กันพี่น้อง งามคัก เห็ดไคเขียว เห็ดแม่เล็กตัวนี้ เข้ามาบ่าย 2 เพิ่นยังถ่าอยู่พี่น้อง ดอกงามๆ หอมๆ ฝนตกติดกันหลายมื้อเนาะพี่น้อง ดินก็ชื้น แฉะโพด เห็ดบ่ออก เห็ดออกห่างๆ พี่น้อง แต่ดอกงามเลยจ้ะ ยุงก็หลายพี่น้อง ดอกสวยๆ เลย ดอกนี้จ้า งามๆ เลย เห็ดออกห่างห่างห่างคักห่างเนี่ย โอ้ แม่เล็กเห็นสองดอก ไปเบิ่งพี่น้อง มันเห็ดกินได้บ่ เห็ดอันนี้ บ้านแม่เล็กบ่กินพี่น้อง ทางอื่นเพิ่นอาจสิกินอยู่ ชื่อหยังหรอ แม่เล็กก็จำชื่อบ่ได้ละพี่น้อง เห็ดโคกบ่นอพี่น้องนี่ มันเป็นตองมองอยู่กลาง เห็ดถ่านน้อยพี่น้อง ออกใหม่ ไคเขียวก็พ้อเรื่อยพี่น้อง ออกห่างๆ เห็ดบดขอนพี่น้อง ดอกบักใหญ่ บ่ทันเฒ่าปานใดพี่น้อง หลังเขียว แกงได้ ซุปได้ จะดอกใหญ่ๆ เป่งเค็งปางคาง เห็ดแซ่บตัวนี้พี่น้อง อุ้ย ออกในโพนปวก เห็ดขี้เถ้า แกงหวานๆ ออกแบบงามเลยพี่น้อง ไคเขียว สวยๆ เลย ทั้งขาทั้งดอกพี่น้อง งามงาม เห็ดกะห่างคักพี่น้อง พอได้อ๋อละตัวนี้ ได้ป่นแล้ว ปวกดอกเดียวคือเก่า ไคเขียว ปวกดอกเดียวพี่น้อง มันออกใกล้ๆ กัน ดอกอวบ ดอกใหญ่ดีอยู่พี่น้อง มาพ้อเป็นหมู่เนาะพี่น้อง ดอกเดียว เพิ่นเอาเห็ดปวกพี่น้อง หมุนอุ้ยปุ้ย หน้าขาวพันธุ์ใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ขาอวบพี่น้อง หน้าขาวห่ม เห็ดชนิดอื่น มีแต่เห็ดดอกเดียว เห็ดหน้าขาวนี่แหละพี่น้อง ออกเป็นหมู่ ตุ่มเห็ดหน้าขาว กินฮอดป่า ได้มาป่าแล้วกะ กินข้าวแซ่บนอนหลับพี่น้อง ดอกละกิโลพี่น้อง ไคเขียว ฮ่มประจำที่แม่เล็กมาเอากับน้องสาว ดอกจูมก็ยังมีพี่น้อง ไคเขียว ไปพี่น้องออกไปหารถ เมื่อยละพี่น้อง เหงื่อแตกสะสะ ดอกแก่น้อยเพิ่นดอกใหญ่พี่น้อง เก็บไปตื่มกัน มันปูใหญ่พี่น้อง ตามหาอยู่วานบ่ทันออก ออกแล้วต้นนี้พี่น้อง ดีดีครับพี่น้อง เห็นแต่ขาโผล่มานิดเดียว ปาด ดอกบักใหญ่พี่น้อง ทั้งขาทั้งดอกพี่น้อง ทั้งอวบทั้งอ้วน ไปไกลรถโพดพี่น้อง มาหาอ้อมแอ้มอยู่แถวรถยังได้เห็ดกว่า เพิ่งต้องออกใหม่พี่น้อง ตะแกงแซ่บ ปวกดอกนี่พี่น้อง เป็นหยังคือนอนไปแงงจังซี่ โอ้ แมงกินขาเพิ่น แมงกัดคอเพิ่นขาด เห็ดมันปูใหญ่เพิ่นลอยออก แม่เล็กนำหาบ่พ้อ สามดอกพี่น้อง อันนี้เพิ่นออกเป็นเงาเลยตัวนี้พี่น้อง ก็เห็ดแดงหนาพี่น้อง ดอกสุดท้ายก่อนกลับบ้านพี่น้อง ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า ยอดเห็ดที่ได้ที่หมานพี่น้อง มาคนเดียว เห็ดห่างห่างพี่น้อง แต่ว่าล้อรถก็เป็นมุ่นๆ อยู่ เดี๋ยวอาจสิเป็นเพราะแม่เล็กเข้าบ่ายเนาะพี่น้อง เห็ดช่วงเช้าเพิ่นก็เอาไปหมดแล้ว เห็ดก็บ่ทันโผล่จ้ะ เข้ามาบ่าย 2 นี่บ่าย 4 โมงก็สิออกจากป่าละพี่น้อง หาคนเดียวได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง ในช่วงที่เห็ดห่างๆ เนาะพี่น้อง เห็ดหายาก พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ เคิ่งกะต่า ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมจ้า ลิ้นพันกันละแม่เล็กพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง โชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง บุญรักษาพระคุ้มครองจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาติเนาะพี่น้อง ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณฟ้าดิน ขอบคุณทุกๆ สรรพสิ่ง ไปจ้า มื้อใหม่มาลุ้นกันใหม่จ้า